โอเค Next นะ License number 5 พุทธะพุทธะ แรงเร็ว ตัดขาดตัดจบ ไม่เหลือเยื่อใย เอาเซ่ เอาสิไม่เหลือเยื่อใยค่ะ ทำให้เขาเสียใจเดินหนีไปใช่ปะทำให้เขาเสียใจเพราะเขาแอบพวกแอบรักซ้อนใช่ปะ เนี่ยตัดขาดจบค่ะ เซ่เป็นไง พังทลายกันไปแถบๆสิ แต่นี่เป็น อันนี้มือหนึ่ง โอ้โหติดมาด้วย โอ้ my god อะ คือ อ่ะก็ มีคนทำมาเนาะแบบ คือให้ขาดสะบั้นอะมือที่สองนั่นแหละเป็นคนทำสิ่งเนี้ยคือจะเอาไง อะไรที่มีไงคือจะเอา แล้วมือหนึ่งรู้ใช่ป่ะก็เลยแบบทุกอย่างก็ คือมันพังกันเป็นแถบหนึ่งอะไม่รู้ใครพังแหละนะเดี๋ยวขอมาดู ไปคนละเส้นอะ มีสามทางใช่ป่ะทางสามแพร่งไปคนละเส้นนั่นแหละ